โอ้ย พี่น้องเอ้ยฟังเสียงฝนฝนมากับเสียงฟ้าถึงฤดูทำนาก้อนเมฆก็ลอยต่ำผมนี่เป็นคนลำขอเชิญชวนพี่น้องลงมา ฟอน ได้ใส่กันหันคนทางเอ้ยโอ้ย พี่น้องเอ้ยสิทธิกาลิยาโนมเข้าโกดทุนถวายสอนล้วนนุบแนบพระคุณใส่แกง แนวหมอลำสมัยนี้หาแต่ก่อนดีๆเอามาท่าขันแข่ง ตัวผมเองเป็นคนแต่งจับนิทานบ่พอ มาลำเล่นสู่ฟัง เริ่มแรกตั้งมีเพื่อนอยู่หลายคนสนละวนหัวใจอังพระไทยบ่มีแล้ว แนวเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายนั่นหายากทุกลำบากกับพร้อมนี้มันจึงมีผู้เศร้า พี่น้องเอ้ยบ่ว่าข่อยและเจ้าก็คือดังเดียวกันคือดังสั่นกับเธอแม่นก็เจอกันยังกันละนอเพื่อน คันว่าเดือนวันมือมันหมุนไปบ่ได้อยู่ตะวันลับขอบคูเสียงกะเว้ามาหำห่างพอปานน้องสองตาย พี่น้องเอ้ยยำเฮามีเพิ่นก็เอิ้นว่าอ้ายห้องใส่แซวแซวสิไปใส่หลาย บัดว่าย่ำเฮาจนก็บ่มีทั้งเพื่อนผมขอเตือนสติให้คนฟังพอหูเรื่องบาดย่ำทุกเพิ่นมันบ่ว่าดีบาดย่ำมีเพิ่นจังว่าพี่น้องกันลุง จากน้องว่าลานเด้อคุณยาย โอ้ย ละนาละนา พี่น้องเอ้ยธรรมดาเป็นคนเฒ่าใจเบาเครียดก็ง่ายใจดีทอมักฝ่ายกันใจหายทอมักตูม บางเขาพุ่มพุ่มเบากลางขึ้นแต่ก่อนไกลหาแต่แนวอยากไปเมื่อ มันคือกัดทุกบ้านคือกันกับทุกบ้านบ่ว่าเพิ่นหรือโต โสแต่น้ำแนวกินบ่พักเศร้าบ่ใด ตกสมัยเดี๋ยวนี้ยังไข่แน่จักหน่อยรัฐบาลเพิ่นก็ซอยเงินบำรุงผู้เฒ่าพ่อได้เอากับหลาน ขอขอบคุณเด้อทุกท่านเจ้าหน้าที่อบตรพสตก็คือกันได้ส่งเสริมแนวรวมความดีๆเพิ่นจัดให้ในชมรมบ่เกินขาดขอให้ญาติพี่น้องกันฟังแล้ว มอน พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดเดือดร้อนเจ็บป่วยอาการหนักให้รู้จักรายงานต่อประธานนำข่าย เพิ่นประสานงานให้ที่เร็วไวท่วนที ให้พี่น้องผู้สูงอายุนั่นอยู่ดีกินดีสุขภาพดีทั่วหน้ากันลูก คอยเจริญเด้อคุณยาย เอ้ยเอ้ย ให้ดีมีแห้ง
คุณพ่อชื่อว่าจังไดก่อนเหรอ
ซื้อซื้อกันได้บัตรกับหมวนโสมิตร
หมวนโสมิตร
ซื้อซื้อในน้ำปรุงร่างสงวนศิลป์ปรุงลาง
เป็นหัวหน้าคณะโปงลางสงวนศิลป์โปงลางแสดงว่าเฮ็ดโปงลางก็เป็น
สง ครับ เฮ็ดเป็น
แค้นเป็นบ่
แค่นี้
เครื่องดนตรีเฮ็ดหยังนี่เป็นนะ
เป่าเป่าได้เป่าได้อยู่
เป่าแค้นได้ว่า
พอเป่าได้
อืมคันเป่าบ่ได้สิหลานชายสิเก่งปานนี้ติ อันนี้คือหลานชายมันคักๆโอ้ยเสือบ่ถิ่มแนวอีหลีเนาะ
เออ หลานหลานไส้ครับกระเป๋าแค้นนี่ อัด อัดปรุงร่างมาแต่ปีสองเก้า
มีผลงานทั้งอัดโปงลางเคยไปแข่งใส่บ่โปงลางพ่อ
โอ้ย ทั่วหมดสกลนคร ฮอดภูเก็ตทางคุณ
ได้ รางวัลที่ใหญ่ที่สุดคือรางวัลไหน
รางวัลที่หนึ่งคือรางวัลกาชาด อยู่สกอยู่กสิณ
ปีไหนพ่อ
ปีห้าเจ็ดผม
ปีห้าเจ็ด
สามเก้า
ปีสามเก้าอยู่สกลนครกัน
สามเก้า ห่วย
มี
โมเมน โมเมนธรรมดาตัวสนะ
โอ้ยไปเรียนอยู่ภูเก็ต
ทุกเจ็ดก็ไป
ไปอยู่เดือนหนึ่งอยู่ภูเก็ต
เดี๋ยวมือ มีโอกาสเด้อทั้งคู่น้อยทั้งเก้าสิบเจ็ดเซิงทีวีสิพยายามเฮือน
ครับผม เออ ครับครับครับ
ไปเบิ่งว่าการเฮ็ดโปงลางพ่อเฮ็ดจังได นะครับเล่นจังไหนถ่ายทอดจังไหนได้สอนลูกศิษย์ลูกหานำบ่
ครับ สอนหมด
สอนคิดเงินเขาบ่สอนนี่
เขาก็ไปสอนกับชั่วโมงละสองร้อย
สองร้อย
ปีห้าสาม สอนนาคู เพื่อเขาวงกุชินารายณ์ห้วยพึ่ง
สอนอยู่โรงเรียนติ
สี่เออตามโรงเรียน
ตามโรงเรียนเพิ่นให้ชั่วโมงละสองร้อย
ชั่วโมงละสองร้อย
บ่ซุมื้อนี่มีลูกศิษย์ลูกหามาเรียนอยู่บ้านนำบ่
ได้นี่ก็มี
มี
เออ
คิดค่าเรียนเขาบ่
บ่ได้คิดยัง
เอ้า
ฝึกสอนให้
เป็น
ธรรมชาติไปเลย
ตา
เออ
ตัวเป็นศูนย์เรียนรู้เลยบัดเถาะ
ครับศูนย์เรียนรู้เลย
มาเลยไผอยากเรียนโปงลาง
ไปอยากเรียนมาเลยอืม
แค้นก็ได้
แค่นี้หลานชายก็สอนให้เขาได้
เอาอาจารย์เทิดนะครับลืมแนะนำพี่น้องนะครับอันนี้คือหมอแค้นเทิดนะครับ
เออจารย์เถิด ครับ
หลานชายพ่อเราเนี่ย
มืออื่นนี่ก็สิฝึกอีกหน่อยอยู่ตอนรับ
อันนี้ก็ ถือว่าเป็นศิลปินกลุ่มหนึ่งของอำเภอนาคูจิตอาสานะครับ
ครับ
บ่ธรรมดาเทิดกาเฮ็ดงานของมูลนิธิยังก็เทิด
หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ
หลวงปู่ หลวงปู่มหาศิลาจันโทเป็นองค์กรที่การกุศลคือกัน
ครับ
เป็นกิจ เป็นสายบุญนะไปเอาบอกง่ายๆเนาะจะมาพอกันเนาะมือเนาะ
ครับสายบุญ
อ่าครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับที่ติดตามกันแต่ค่อยเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับเอออยู่ดีมีแห้ง
บ